มาแล้วครับ รถสไตล์ครอบครัวมินิ MPV คัน7ที่นั่งจากค่าย Honda นี่คือ Honda Mobilio นะครับ คันนี้ปี 2015 รุ่น Top RS ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาทต่อเดือน สภาพเป็นยังไง ราคาอย่างนี้ยังน่าใช้อยู่ไหม ไปดูกันดีกว่าครับ ราคานะครับไม่ถึง 400,000 นี่คือ Honda Mobilio นะครับ 1.5 RS ปี 2015 นะครับ สภาพแบบนี้หายากนะ แล้วก็ในส่วนของชุดแต่งนะครับ เป็นแบบชุดแต่งรุ่น Top RS ครับ การตกแต่งด้วยสีดำแบบ Black Gloss นะฮะ แล้วก็มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแบบนี้ค่อนข้างดูสปอร์ตมากๆนะฮะ นอกจากนั้นสภาพด้านหน้าเป็นอย่างไรฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ตรงนี้ไม่มีริ้วรอยเลย เรียกได้ว่าสภาพสวยสมบูรณ์ ไฟหน้าของเขาไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์ฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็นฮาโลเจนแล้วด้วย คันนี้ชุดแต่งอย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะฮะ แต่ว่าสภาพนี่ให้เป็นแบบว่า 10 คะแนนเต็มเลยนะ เพราะว่าคันนี้สภาพสวยจริงๆครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นมาดูเลยนี่เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ ivtec นะฮะ เครื่องยนต์เป็นเบนซิน 1.5 ลิตร ivtec เนี่ยอัตราการเร่งดีไม่อืดแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 117 แรงม้า คันนี้เห็นยาวๆแบบนี้นะครับรัศมีวงเลี้ยวก็แค่ 5.2 เมตรเท่านั้น เรียกได้ว่าหมุนพวงมาลัย 2 รอบก็สามารถที่จะกลับรถได้แล้ว สภาพในห้องเครื่องตรงนี้เป็นอย่างไรน็อตฝากระโปรงสีเดิมเลยนะครับ ตรงนี้ไม่เคยขยับน็อตเลย เบ้าโช้คเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวย ไม่เคยมีการซ่อมเบ้าโช้คมาก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงนี้ไม่มีในส่วนของการงัดแงะแล้วก็สีแต้มอยู่นะครับคุณผู้ชมครับสติ๊กเกอร์มอกนะครับนี่เห็นไหมไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยชำรุดนะ แล้วก็สติ๊กเกอร์ต่างๆ สภาพสวยสมบูรณ์ครับเครื่องยนต์สวยสะอาดพร้อมใช้งาน การันตีว่าด้านหน้าเนี่ยไม่เคยมีการชนหนักแล้วก็ซ่อมสีมาก่อนเลยนะ ใครที่อยากได้รถแบบว่าสภาพสวยรถบ้านแท้100%และมีการการันตีว่าคันนี้เนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ต้องคันนี้เลยนะ มาดูได้ที่ONE2AUTO ครับ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะครับ ด้านข้างนี่ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะฮะแล้วก็มีชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยสเกิร์ตสปอยเลอร์นี่ก็คือชุดแต่งจากโมเดลของเขาซึ่งเป็นรุ่น Top RS นะฮะแล้วกระจกมองข้างเนี่ยเป็นแบบพับเก็บไฟฟ้าด้วยนะ ใช้งานง่ายมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างด้วย กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะแล้วก็มีการติดฟิล์มรอบคันรวมถึงมีในส่วนของตัวกันสาดตรงรุ่น ในส่วนของหลังคานะครับไม่มีรอยด่าง ไม่มีรอยบุบนะฮะไม่มีรอยชำรุดนะ ด้านข้างก็ไม่มีรอยหลักยิ้มนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างในส่วนของด้านข้างกันครับมาดูโครงสร้างกระดูกงูกันครับแล้วก็เม็ดอาร์ตนะฮะตรงนี้นี่ ก็ค่อนข้างฟิตนะฮะไม่ค่อยมีการแกะเลยนะอันนี้แน่นๆเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเม็ดอาร์ตนะครับนะเรียงตัวสวยแล้วก็ ไม่เคยมีในส่วนของตัวรอยตัดต่อนะแล้วก็เม็ดอาร์ตไม่มีแบบบิดเบี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นด้านข้างไม่เคยมีการชนแล้วก็การซ่อมสีมาก่อนครับล้อแม็กนะครับเป็นลาย diamond cut นะฮะเป็น 5 ก้านนะฮะสีโครเมียมปัดดำนะฮะเวลาวิ่งบนท้องถนนเนี่ยค่อนข้างสวยแล้วก็ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทสภาพสวยสมบูรณ์นะซีรีส์ยางของเขาเป็น 185/65 R15 นะครับตรงนี้ดอกยางเต็มสามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะด้านท้ายนะครับไฟท้ายดูโฉบเฉี่ยวนะครับดูเท่ๆเลยนะแล้วก็สภาพสวยไม่มีรอยชำรุดนะครับตรงนี้นะครับเจ้าของคนเดิมมีการทำในส่วนของเคลือบแก้วจากบริษัท 3M มาแล้วด้วยทำให้สีเนี่ยสวยฉ่ำเลยสปอยเลอร์หลังนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็โลโก้สวยๆนะครับตรงนี้นะฮะสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะพร้อมใช้งานเลยแล้วก็มีชุดแต่งรอบคันรวมถึงกล้องมองหลังมาด้วยครับตรงนี้นะครับนี่เป็นน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะครับสีเดิมนะครับไม่เคยมีการขันน็อตมาก่อนนะครับตะเข็บท้ายนะครับด้านข้างซ้ายเนี่ยเห็นไหมเรียงตัวสวยเม็ดอาร์ตก็สวยครับผมคุณผู้ชมครับนี่น็อตฝากระโปรงด้านท้ายฝั่งขวานะครับซึ่งสีเนี่ยก็สวยไม่แตกต่างจากฝั่งซ้ายเลยนะฮะอันนี้ไม่เคยขยับเลยครับคุณผู้ชมครับผมพาชมด้านหน้าด้านข้างโครงสร้างตัวรถแล้วก็ด้านท้ายเรียบร้อยแล้วการันตีเลยนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนที่สำคัญนะฮะรถของ ONE2AUTO ทุกคันมีการตรวจสภาพรถจากสถาบันชั้นนำไม่ว่าจะเป็นกู Inspection บริษัทชิคหรือว่าจะเป็นบริษัทวันทูคาตรงนี้ตรวจถึง344 จุดและในส่วนของตรงนี้ครับเวลาตรวจเนี่ยก็ตรวจในเรื่องของตัวเครื่องยนต์โครงสร้างเกียร์แล้วก็ระบบไฟฟ้าต่างๆนะตรวจด้วยระบบคอมพิวเตอร์และมีใบรับรองด้วยครับ คุณผู้ชมผมกำลังตรวจในส่วนของ Warranty Book อยู่นะครับคันนี้นะครับอุปกรณ์ครบ book service มีแล้วก็มีการเข้าเช็คศูนย์ทุกระยะเล่มทะเบียนพร้อมโอนสามารถตรวจสอบได้ใครนะครับที่สนใจรถคันนี้แล้วอยากทดลองขับนะฮะมาได้ที่ONE2AUTOของเราเปิดทุกวันทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาเลยแล้วก็เดินทางสะดวกครับของเราอยู่ตรงถนนกาญจนาภิเษกตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้อยากทดลองขับมาได้เลยครับอย่างคันนี้นะครับเรียกได้ว่าอุปกรณ์ครบหน้าจอทัชสกรีนพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านไม่มีรอยด่างไม่มีรอยชำรุดนะแล้วก็เลขไมล์ไม่เยอะครับเพียงแค่ 69,000 โลเท่านั้นคันนี้มี multifunction ที่พวงมาลัยสามารถปรับเสียงลดเสียงหรือว่าเปลี่ยน tracking ได้แอร์ปรับอากาศนี่เย็นฉ่ำเลยนะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัติคันนี้สามารถใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยคันนี้นะครับมีระบบ shift lock สามารถจอดขวางและเข็นได้ด้วยภายในนะครับเบาะที่นั่งภายในเป็นเบาะผ้านะครับแล้วก็เป็นเบาะผ้าแบบสปอร์ตซึ่งสภาพสวยสมบูรณ์นะฮะไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยขีดข่วนเลย คนที่นั่งแถว 2 ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ารถคันนี้เขามีแอร์เพดานแอร์เนี่ยเย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนนอกจากนั้นพื้นที่นั่งนั่งสบายครับแล้วก็ตรงนี้สภาพสวยสมบูรณ์คอนโซลไม่มีรอยแตกหักนะใครที่ต้องการใช้รถสไตล์ครอบครัวคันนี้ราคาไม่ถึง 400,000 นะแล้วก็ประหยัดมากๆด้วยผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นใช้คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ราคาไม่ตกด้วยครับเบาะที่นั่งแถว2นะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะฮะแล้วก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะแล้วก็นั่งสบายคันนี้นะฮะที่นั่งแถว2ที่นั่งแถว3ไม่ได้คับแคบนะนั่งสบายครับผมนะตอบโจทย์ในเรื่องของการเดินทางไกลๆผู้หลักผู้ใหญ่คนตัวใหญ่ๆก็นั่งข้างหลังสบายได้ครับ รถคันนี้นะครับสภาพด้านหน้าด้านข้างรอบคันภายในฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานแบบสไตล์ครอบครัวเลยครับแล้วก็ใครกำลังมองหารถที่เป็นสไตล์ครอบครัวอเนกประสงค์7ที่นั่งต้องคันนี้เลยนะนี่คือ Honda Mobilio นะครับ 1.5 RS ปี 2015 สภาพสวยนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าอุปกรณ์ครบแบบนี้หายากนะครับคันนี้นะครับตอนป้ายแดงเคยขายอยู่ประมาณ 765,000 บาทวันนี้ONE2AUTO ราคาพิเศษแน่นอนประหยัดกว่าป้ายแดงได้ถึง 400,000 บาทเลยนะราคาพิเศษเราขายเพียงแค่ 349,000 บาทเท่านั้นใครต้องการจัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 บาทต่อเดือนครับรถทุกคันนะครับของONE2AUTOนะครับมีการตรวจสภาพอย่างดีไม่พอนะฮะยังมีในส่วนของการการันตีด้วยนะของเรามี warranty ให้คุณลูกค้านะครับที่เป็นลูกค้าของONE2AUTOนะครับ warranty เราให้ถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการเลยหากคุณผู้ชมนะครับสนใจรถคันนี้นะครับสามารถขอข้อมูลได้ที่เบอร์โทร 0616745885 หรือว่าช่องทางติดต่อช่องทางออนไลน์นะ Facebook TikTok YouTube เว็บไซต์ยิ่งเป็นเว็บไซต์นะครับ www.one2auto.com ตรงนี้สามารถเข้าไปดูข้อมูลรถคันอื่นๆก็ได้ที่ราคาใกล้เคียงกันนะตรงนี้บอกได้เลยว่ามีเจ้าหน้าที่คอยบริการข้อมูลตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ONE2AUTO ของเราเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ
จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค